สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังวันหวยออกเราก็จะมาพบกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็มาอ่านอันนี้ก่อนครับ นี่ครับ คลิปนี้นี่เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้งวดนี้โอ้โหสุดยอดอีกแล้วครับงวดนี้ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ หลวงพ่อคูณ เล่นผมอีกแล้วครับงวดนี้โอ้โห อีกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูนะ นี่ครับ โอ้โห งวดที่แล้ว ออกเก้าห้าใช่ไหมครับ นี่ครับเก้าห้า แล้ว ผมเน้นแต่เลขเนี้ย ผมบอกเสมอว่าผมจะตามเลขนี้ตลอดนะครับ แล้วงวดนี้เอาอีกแล้วครับ หลวงพ่อคูณเล่นผมอีกแล้วครับ ดูครับนี่ ลงมาล่างอีกแล้วครับ งวดที่แล้วบน นี่นะครับ งวดนี้ มาล่างอีกแล้วครับ โอ้โห คนจะไม่ถูกหวยนะครับ ผมบอกแล้วว่าขนาดเนี่ย ขนาดจะจะผมยังไม่ถูกเลยนะครับเนี่ย เลขเนี้ย โอ้โห อยู่ที่ดวงจริงครับ แต่ต้องยอมรับครับ หลวงพ่อคูณปีนี้แน่นอนครับ ไอ้แล้วไอ้เลขเนี้ยผมโดนมาแล้วนะ ลง ไปพวกบอกโยงไปเรื่อยนะครับ แต่โยงไปเรื่อยออกจริงๆนะครับ นี่ครับ งวดนี้ออกห้าเจ็ดนะครับ ก็ออกนี่ ห้าเจ็ดล่างนะครับนี่ โอ้โห เป็นไงครับ เขาว่าโยงโยงไปเรื่อย แต่โยงไปเรื่อยแล้วถูกครับ พี่ พี่พี่ว่าไง นี่ แต่ผมไม่ถูกนะ เพราะว่าผมโยงไม่เป็น แต่เนี่ยเสียดายอีกแล้วครับ เลขนี้ ตามเลขนี้ครับ ไม่เชื่อไหม หลวงพ่อคูณนี่ออกจริงๆนะครับ ดูนะครับ งวดนี้ไปดูอันนี้นี่ ดู วันมรณภาพอีกแล้วครับ ดูครับนี่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ อันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใคร ชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เลขมีศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า แต่จะเป็นไปได้เหรอโดย นี่ครับ แล้วมาดู นี่นะครับ นี่ โอ้โห แล้วเลขนี้ห้าเจ็ดล่าง นี่ ห้าเจ็ดล่าง นี่ครับ ใครผมว่าโยงแล้วถ้าใครเล่นเป็นโยงถูกก็บอกผมด้วยนะครับ ถ้าใครติดตามผมในคลิปที่แล้วนะครับ เสียดายจริงๆเลยผมเนี่ยผมตามตัวนี้แต่ว่า เขาถึงบอกว่าเก้าสามารถกลับเป็นหกได้นะครับ ผมก็เน้นอยู่แต่เนี้ยแล้วงวดที่แล้วเป็นเลขสูตรเลขสูตรผมก็ พอเข้าอยู่หนึ่งตัวนะครับ แต่งวดนี้ ผมยังเชื่ออยู่ในหลวงพ่อคูณนะครับว่า ต้องให้ผมถูกแน่นอนงวดต่อไป แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับเลขตามกับ เลขสูตรนะครับเลขไหนจะมาก่อนนะครับและเลขสูตรก็ เลขสูตรนะครับ เลขสูตรผมก็จะเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเอา ผมจะเอาเลขสูตรกับเลขหลวงพ่อคูณน่ะ มาคู่กันเสมอเพราะว่าถ้าผมคิดได้ตรงกับหลวงพ่อคูณผมก็จะเอามา เอาเลขนี้มาแต่สูตรนี้ผมใช้ตลอด ไปดูได้ครับผมไม่เคยเปลี่ยนสูตรผมจะใช้สูตรนี้ตลอด นะครับ ผมก็เอาเนี่ยเจ็ดหกหนึ่งเนี่ยนะครับมา บวกกันนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะครับเท่ากับ เฮ้ยเจ็ดสองสิบสี่นะครับ เจ็ดสองสิบสี่นะครับ ถ้าลายมือไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ออกห้าเจ็ดนะครับผมก็จะเอามาทำการ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ได้เท่ากับ เอ่อ นี่นะครับโอ้โหแล้ว ตรงกับหลวงพ่อคูณจริงๆนะครับผมบอกไว้ก่อนแล้วถ้า ผมคำนวณมาแล้วผมตรงกับหลวงพ่อคูณเนี่ย ก็น่าจะรู้นะผมไม่เคยพลาดนะครับ ผมต้องเอาลงเสมอนะครับถ้าผมคำนวณแล้วตรงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เนี่ย ผม ใครจะว่าผมยังไงก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วว่า ความเชื่อมันก็ ผมเชื่อในหลวงพ่อคูณนะครับแล้วออกจริงๆแต่ ทำไมหลวงพ่อคูณดูเขาให้ให้ผมนะ อันนี้อย่างนี้นะ งวดที่แล้วผมจะเขียนอันนี้แล้วเนี่ยถ้าผมเขียนนี่นะโหเกิดเลยผมถูกแน่ถ้าผมเขียนแบบนี้ แต่ ผมบอกเสมอว่าหวยออกใครๆก็พูดได้นะครับ แล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเล่นตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วก็งวดที่แล้วมันมีคู่นี้ผมคำนวณได้นะครับ แต่งวดนี้มาออกนี่วันมรณภาพนะครับหลวงพ่อคูณ นี่นะครับ นี่ แต่ว่าผมไม่อยากจะเขียนหมดเพราะว่าถ้าเขียนหมดนะถ้าผมตามหมดทุกเลขนะ มันจะเยอะไปแล้วพอมันเยอะแล้วคนดูก็จะว่าเอ๊ะเขียนเยอะยังไงก็ถูกนะครับผมจะเขียนที่ว่าผมชอบแล้วกันนะครับในของหลวงพ่อคูณนะครับ เนี่ยแต่อันเนี้ย แหมใกล้สิ้นปีด้วยนะ นี่นะถ้าจับอันนี้นะ อันนี้นะโอ้โหจ้าเลยครับ นี่ หรือจะเอาดีกว่านี้ นี่ ตรงนี้กับตรงนี้หลวงพ่อคูณว่าไงครับตอนนี้นะครับอ๋อไม่เป็นไรเนี่ยแต่ตรงนี้อยู่แล้ว นี่ถ้าเขียนตรงนี้ นะครับ ไม่เป็นไรนั้นเดี๋ยวงวดนี้มาเอ๊ะเอ๊ะ แม่ เหมือนมีสัญลักษณ์ครับ เห็นไหมครับทุกคน อันแน่แสดงว่าอยากให้ผมเอา อันนี้เข้าไปใช่ไหม นะครับเดี๋ยวงวดนี้ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับว่างวดนี้ผมจะถูกไหมครับ ผมก็จะตามเหมือนเดิมนะครับเอาเลขสูตรด้วยแล้วก็เลขหลวงพ่อคูณด้วยนะครับ นี่นะครับผมจะตามเลขหลวงพ่อคูณก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยเลขสูตรนะครับ เลขหลวงพ่อคูณก็จะเป็นที่ผมตามทุกงวดนะครับเลขนี้นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีลูกน้อง เฮ้ยหรือว่าลูกน้องมาเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับขำๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็เลขสูตรผมนะครับ แล้วก็เลขสูตรผมเลขนี้นะครับตรงกับหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครจะตามก็ได้นะครับ แล้วก็ ไม่อยากจะเขียนเลยเดี๋ยวเยอะเกินแต่ว่า หลวงพ่อคูณวงให้แล้ว อันนี้ความเชื่อนะครับดู <laughs> แล้วแต่นะครับนี่นะครับโอ้โหเป็นไงครับตรงเป๊ะครับ แม่ นี่นะครับ อะไรจะขนาดนั้น ก็ ถูกกับว่ากันนะครับมานะครับมานะครับตามก็เป็นตามครับ มาครับ เอาเอาแบบเล็กๆหน่อย ปึ๊กอันนี้คือเลขที่ ไฟวงนะครับ มันก็ ถ้าเยอะเกินไปก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเอ้ยเลขเยอะเกินนะครับแต่ถ้าเอ้ยอย่างนี้กำลังพอดี คอมเมนต์มาได้นะครับนี่นะครับ ผมบอกแล้วว่าผมยังเชื่อในหลวงพ่อคูณอยู่นะครับว่า จะ ให้โชคให้ลาภ ผมอยู่นะครับ ก็โอ้โหผมอยากจะเขียนแบบให้ให้ครบเลยนะเนี่ย เขียนให้ครบเลยแล้วก็นี่ ใช่ไหมนี่ เพราะอันนี้มันตรงอยู่แล้วอันนี้ตรงอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ นี่ หรืออ๋อมีมีตรงนี้อีก นี่ตำแหน่งนะครับไม่ได้เขียนไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ ก็ยังไม่ถูกนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับว่าผมจะถูกสักงวดไหมนะครับ คลิปนี้ก็ ถูกพูดถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้ถ้าใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่า สูตรผมที่เขียนกับ เลขหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธจะเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ